สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ชมรมคนชอบหมี มาต่อกันเลย
小雪
นางมีชื่อว่าอะไร ผมลืมอ่ะ ผมลืมอ่ะ นี่เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลยนะครับ เพราะนางน่ารักมาก แต่แต่เสียดายอ่ะ เป็นทอมไหนเหี้ยแม่ง ไปสอบ ไปสอบนัตสึมิเฉยเลยอะไรวะ บ้าบอ ไม่รู้ว่าผมเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่านะครับนะ อาจจะเข้าใจผิดเองก็ได้ สวัสดีวัยรุ่น วิชานินจา ขึ้นระบำวาลี โอ้ย my god ไปไหน มาดบอกพิฆาต ชูริเคนแสงดาวเหนือ หอ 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 ฮ่อฮ่อฮ่อ หอ เชี่ยหอ อะไรวะ อยู่เฉยๆดิ ไอ้หน้าโง่ เชี่ยเชี่ย แย่ละสิ ชูริเคน ชูริเคน แสงโคมดาบ ว้ายโอ้เฮ้ย สวยแล้วสวยแล้ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว <laughs> รอกูด้วย รอกูด้วย รอกูด้วยวัยรุ่นรอกูด้วย เฮ้ยอะ คาถานินจา ลูกดอกยาสลบสวย อ๋อ อ๋อ หุ่นดีพะจริงๆเลย มันช่างชั้นเลิศจริงๆเลยอ่ะ
ちょっと油断してたみたいね、ドロロ。これで勝敗は五分五分。
สองคนนี้แม่งก็ดวลกันทั้งเกมอ่ะ <laughs> สู้กันอยู่สองคนนี่แหละด่านแรก ต้องดูด่านที่สองว่าจะเป็นยังไง มันจะโหดดิบและเถื่อนกว่าเดิมไหม
緊急警戒、東屋小雪急接近。
ด่านที่สอง ที่บ้าน ที่บ้านอีกแล้ว บ้านอันแสนสุข ลุม <laughs> ลุมคู ลุมเคโล ลุมโลโล ลุม ลุมอะไรวะ เกมสตาร์ท สตาร์ทบูท สตาร์ทบูท เอาไปกินระเบิด ปาลัมปนู ศัตรูอยู่นี่ ศัตรูอยู่นี่ เอาชิบหายแล้ว
もう一押し
ไอเวรนี่เอ้ย สวย อ้าว บันไลหมา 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 โอ้โห สามลุมหนึ่งไม่น่ากลัวหรอกนะ
今日はもう一押しし
สามลุมหนึ่ง ลุม โอ้โห มันกันได้ทุกดอกเลย นี่ไง จัดการมัน ลุมมัน ลุมกระทืบไปหัวแดง นี่ไงเอ้ย ลงมาดิ ลงมาดิ ลงมา ลงมา ทำอะไรกันวะ เฮ้ยกองกอง กล่องอะไรอะ กล่องอะไรวะเนี่ย เอาไปกิน อ๋อกล่องของ เอาของมาให้เรา สวย เอ้ยเอ้ย ไอหัวแดง ลุมกระทืบมัน มันตายยากเพราะเอ้ย มันกระโดดไปโดดมาทำไมวะเนี่ย
上等じゃない？
นาซึมิ เอ้ยเอ้ย จะโดดไปโดดมาทำไม เอาอาหารมา อาหาร level up เฮ้ยอย่าแล้ว โดดขึ้น โดดขึ้น สวย อันตราย อันตราย ข้างล่างอ่ะ มึงจะโดดไปโดดมาทำไมวะ โอ้โห เอ้ย เอ้ย ไม่ไหวแล้ว
今日はもう一
ไม่ไหวจะทนละ เอ้ย เอ้ย โอ้ย มันกันได้หมดทุกท่าเลย เอ้า ตำรวจอวกาศเกียร์บัน หมัดเดียวก็เหลือหล่อแล้ว
楽勝でいただき。
<laughs> สามลุมหนึ่งอะ จะให้มันสู้ยังไงวะ
小雪ちゃん大丈夫？
<laughs>
夏美さん。小雪ちゃんってば。
ต้องรู้ ต้องรอดูด่านที่สาม รอดูด่านที่สาม มันต้องยากแน่ๆเลยอ่ะ เอ้า บ้านนี้เหรอวะ
混浴大作戦。
อันนี้น่าจะเป็นบ้าน บ้านของแท้แล้ว เป็นบ้านที่แท้จริง ที่ไม่ใช่ในฐานลับ ที่ไม่ใช่ฐานลับแล เฮ้ยเฮีย มีการต่อสู้กับคุณหนูโมโมกะวะ ได้ต่อสู้กับคุณหนูโมโมกะ โอ้โห คุณหนูโมโมกะ เอาทองมาสวย เอาปืนสายฟ้ามา เอาบอมดีกว่า บอมดีกว่า ยิงยิง ยิงยิง สวย เอาปืนไฟ ปืนไฟ เอาอะไรวะไอ้เถาวัลย์
今日はもう一押し
คาถานินจา เฮ้ย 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 โอ้โห หุย อะไรวะ เอาปืนไฟไปกิน เอาปืนไฟไปกิน สวย นี่ไง กระโดดหลบ กระโดดหลบ เอ้า ลูกดอกยาสลบ ไปไหนคุณหนู เออ เอาไปกิน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เอา ตำรวจอวกาศไอ้เหี้ย เอาไปกิน เอาไปกินสวย เอาไปกินสวย ถังแก๊สถังแก๊ส เอาถังแก๊สกินเอาเหี้ยมันกันได้โอ้โห มันกันได้ว่ะ โอ้นี่ไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ส้มส้ม ส้มหยุด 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 ไอ้ตายสิ คุณหนูแม่งสู้ยากกว่าที่คิด
悪いけど実践体験は私が。うわ、わあ、チ、チケットが、あ、やっちゃった。
มีฉากเออเอออีกแล้ว มีฉากเออเออ ฉาก ฉากเออเออ ด่านที่สี่
夏見争奪大合戦でやります。
ไอ้ตรงนี้มัน ไอ้ตรงนี้มันสวนสนุกนี่หว่าหรือเปล่าวะ สระน้ำ ชายหาดต่างหากแล้ว ชายหาด สองลุมหนึ่งไอ้เหี้ย สองลุมหนึ่งก็มา เล่นใครก่อนดีวะ ต้องเล่นไอ้หมอนี้ มันแข็งแกร่งกว่าเพื่อนต้องเล่นมันก่อนเล่นมันก่อนนี่นี่นี่ตาย ฝนตกด้วยเหี้ย ฝนตกด้วย
もう一押ししちゃおっかな。
ฝนคะนอง นี่ไง ไม่ตายด้วย โอ้โอ้ มานี่ดิ นี่ไง เฮ้ยหลบเร็วสวย ลูกดอกยาสลบ นี่นี่เอาเหรอเอาเหรอ อาหารอาหารอุ้ยเหี้ย เอาไปกิน นี่ไง สองลุมหนึ่งเหรอ
今日はもう一
มึงกล้าลุมผู้หญิงเหรอมึง กล้าลุมผู้หญิงคนเดียวเหรอเฮ้ย ไอหมาหมู เอาตำรวจอวกาศ เยี่ยบัน เอามึงก่อนคนแรกเลย
もう一押ししちゃおう
เอาไปกินเอากูโดนระเบิดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย จะไปไหน ไปไหน มานี่มานี่ หลบเร็วหลบหลบ เอานมมา ลูกดอกไปกิน เอามันกันได้ไอ้เหี้ย อะไรวะอะไรวะ มาทำไมมาทำไม เอาไปกิน อพีจี โดนเต็มๆอ่ะ พี่มันจะระเบิดแล้ว หุยย่า เอาป้าเอ้ยอะไรวะ เอา นี่ มาเลย นี่ไง โอ้ตำรวจอวกาศเยียบัน เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโยอุ้ย อุ้ยโย หุยหุยโย ไม่ได้การแล้ว เปิดอันติ เปิดอันติเลย เฮ้ยระเบิด เอาปืนไฟไปกิน สวย ปืนไฟกระบอกใหม่ สวย ปืนลูกไฟ โย ขออภัยด้วยครับ ขออภัยสำหรับสารยาง อุ๊ยไอ้เฮียนี่ เอาไปกิน เฮ้ยเฮ้ยโย เปิดมาเปิดกลับเอาดิ เอา ตำรวจอวกาศ เปิดมาเปิดกลับ เอา <laughs> ระเบิดแม่งมึง มึงวางทิ้งไว้แบบนี้เลย อุ้ยเฮีย โคตรน่ารักเลยอ่ะ คาวาอี้มาก ฮะ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ด่านที่สี่ใช่ไหมวะต่อไป ด่านที่สี่ด่านที่ห้าวะ ด่านที่ห้า มันเป็นอะไรกับด่านนี้วะแม่งเอ้ยกูไม่อยากเล่นด่านนี้เลยอ่ะ หุ่นยนต์มันทำลายยากอ่ะไอหุ่น <laughs> ไอหุ่นมันทำลายยากเว้ย ไม่ใช่อะไร มามามา พยายามพยายามอีกสักรอบนึง ปีด โอ้โห ความแข็งแกร่งที่แท้จริง เดี๋ยวจะแสดงให้ดูลบลบสวย อะไรอะไรไอ้เหี้ย ถ้าไม่ตายปะทะถ้าไม่ตาย กระโดดหนีกระโดดหนี เหี้ยละสิ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงลุมเหรอ เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์นี่นี่ กันไว้กันไว้ กันไว้กันไว้ สวย ถอยก่อนถอยก่อน เอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย ลูกเล่นแม่งเยอะจริง หลบเร็ว กันไว้ สวย อันตรายอันตราย อันตราย เปิดท่าไม่ตายซะเลยเอ้ย จะพังไหมจะพังไหม เอาอีกรอบนึง จะพังไหม กันไว้ ป้องกัน เอาเป็นอะไรวะ ป้องกันดิ ป้องกัน สวย
存在
โย เฮ้ย ด่านนี่แม่ง ยากทุกตัว ยากทุกตัวจริง ป้องกัน ป้องกัน ป้องกันสิ เอาเลือดมา เปิด skin
もう一押ししちゃおっかな。
skin วานอน <coughs> ทำลายหุ่น สิ้นซากไปซะ สวย
楽勝でいただき。
เป็นยังไงล่ะ ของจริง ที่ไม่ใช่ขิงดอง
みんな大丈夫？
เซฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
忍びの極意は天地人一体。我が心身常に四季と共にあり。あなたと共に戦えて楽しかったわよ。
สวย นี่แหละความปิติ ชนะเลิศ คุณแม่มาแล้ว คุณแม่มาแล้ว นั่นไง มาทุกตัวแล้ว ต่อไปก็น้องคนสีเหลือง ผมเหลืองคนนี้นะครับ โอเค คนที่รักเคโรโรมากที่สุด <laughs> คนที่ตกหลุมรักเคโรโร โอเค พาหน้า ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ